อดีตรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับรวมทั้งอดีตข้าราชการ กรมสรรพากรข้อหาที่ช่วยโอ๊คเอมนะครับไม่ต้องเสียภาษีศาลเองตอนนี้ก็รับฟ้องแล้วครับ ศาลอาญาแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐพิจารณาหลังจากทางปปช เป็นโจทยื่นฟ้องนางเบญจาหลุยเจริญอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับพร้อมอดีตผู้อำนวยการสำนักกฎหมายสองรายผู้อำนวยการสำนักกฎหมายของกรมสรรพากรและนางสาวปราณีเวชพฤกษ์พิทักษ์คนใกล้ชิดเลขานุการส่วนตัวของคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรอดีตภริยานายทักษิณชินวัตร หลังจากศาลพิจารณาจากหลักฐานแล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยอาจเป็นการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อไม่ให้นายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาชินวัตรต้องเสียภาษีอากรหรือเสียภาษีน้อยกว่าที่ควรจะต้องเสียจากการที่ทั้งสองซื้อหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ได้รับเงินพึงประเมินและมีหน้าที่ต้องเสียภาษีของส่วนต่างราคาหุ้นจำนวนถึงคนละ เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นการทำให้กรมสรรพากรกระทรวงการคลังได้รับความเสียหายศาลจึงมีคำสั่งให้ประทับฟ้องและได้นัดไต่สวนพยานครั้งแรกโดยจะเรียกให้จำเลยทั้งหมดมารายงานตัวในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในเวลา เก้านาฬิกาครับ
ค่ะ มา